สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการ NineKung Channel นะฮะ
อื้อเลย
วันนี้
กูขโมยปืนมึงเลย
ก็ตก โอ้ โอ้ย ก็ขอโทษนะฮะ มันกระตุกนิดหน่อยนะฮะ วันนี้
ไป
ผม
ได้ดาบโก
จะมา
เฮ้ยดาบพ่อมึงไป
สอนทำฟาร์มนะฮะ
ไปเลย
นี่ก็หมู่บ้านของผมเองอะผมเป็นหัวหน้านะฮะ สนใจอยู่ได้นะฮะ
ไอ้สัตว์
ทำฟาร์มก่อน
ไม่ไง
ถังมีแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านผมนี่จุด เอ เอฟ เค ของหมู่บ้านนะครับ นี่ก็บ้านผม
ไป
นี่บ้านผม นี่บ้านเพื่อนผมนะ ก็คู่หูผมอะ
เอาไหม
คุณแกนอะนะ คุณแกนที่แคทเอ็กช็อตกับผม part แรกอะ
ไป ไม่ได้เลย
นี่ก็บ้านผมนะฮะ ข้างหน้าดูเฟี้ยวฟ้าวมาก นี่บ้านพักในอำเภอ พอเข้าไปแล้วปุ๊บ ว่างเปล่านะครับ มีแต่กล่องค้านะ
เฮ้ยระเบิดไว้
ได้ยินเสียงเด็กก็ขอโทษด้วยนะ เสียงเด็กนั่นแหละ
เอาไหม
เด็กเกรียนนะ
เออกูไปทางนู้นมึงไปทางนี้
ไม่รู้เป็นไรครับ ดังทุกวี่ทุกวันเลยครับ ไม่เชื่อฟังดูครับ เนี่ยวิธีทำฟาร์ม เรา
ก็นั่นแหละกูว่า
เราจะทำฟาร์มข้าวหรืออะไรก็ได้นะครับ
เอา
ตามใจเราตามถนัดอยากปลูกอะไรเราก็ต้องปลูกให้ได้แหละ
เฮ้ยระเบิดไป
โอ้โห สำหรับผมยากนะครับ ตอนนี้ยากมากเลย
ไปแยกคนละทางด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปเอาดินกันก่อนนะครับ นี่ใคร ใครที่ทำไปแล้วก็ จะ ดูหรือออกก็ได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ
เกลียดนู้นดีกว่า
นี่สำหรับคนทำไม่เป็น หรือคนที่ทำเป็นแล้วอยากจะดูอีก ก็ผมไม่ว่านะครับ
ไปมาวะ ไอ้วะอู้ย
นี่ครับ ทำนี้
เฮ้ยเลือดเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วย
โอ้ เสร็จแล้ว
เดือดเต้นเฮ้ยไปไปไป
นี่ก็บ้านของใครไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
เดี๋ยวมึงก็เดินข้างหน้ามึงก็เจอเอง โอ้ยกะ กูรู้วิธี
หมู่บ้านคุ
กูไม่ต้องเปิดหรอกเว้ย
คุ ริยามะนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวกูซื้อระเบิด
นี่เสร็จแล้ว
เออ
เราต้องทำ อ้าว
โยน
มึงน่าจะให้กูลงไปทีเดียวนะ โอ้โห ไอ้คุ
เอาเลย
ไอ้เกล ไอ้เกล
ฆ่าแกตาย
ขอให้กูขึ้นบกได้ก่อนเดี๋ยวมึงแป๊บเดียว ติดสตันแป๊บ
โอ้ยมึงกากแล้วไปซื้อ
มึงตายอ่า ไอเกลก็ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ เป็นไรแล้ว อืม
โอ้ยระเบิด
ระหว่างนี้ก็ฟังเพลงด้วยนะครับ มันมาก
เออกูก็ลองแล้วเว้ย
แยกคนละทาง แยกคนละทาง แยกคนละทาง
ไปวางระเบิดมึงมึงอยู่นิ่งๆมึงไปที่อื่น
อืม บ่อน้ำมันสัจธรรม
ไม่แยกคนละทาง
ระเบิดแม่ง
ไอ้เกมหน้ามองไง
เราต้องไปหาน้ำมาประมาณ สี่ถังนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่
เราต้องไปเราเราต้องรีบทำนะ
ฆ่ามัน
เราต้องไปขโมยบ้าน เพื่อนผมนะครับ
ฆ่ามัน
คุณแกนนั่นเองครับ หรือหลาย ไม่หลายคนดิ
ควาย
บางคนอาจจะรู้จักนะ บางคนก็ไม่รู้จักก็แนะนำให้รู้จัก
กดไลค์อะระเบิด
เขาไม่ว่างครับ
ระเบิดโง่ไอ้ตายเลย
ตอนนี้เขาไม่ว่าง เดี๋ยวถ้าว่างเมื่อไหร่ผมจะพามาแคสด้วยนะครับ
เราไม่ต้องวางระเบิดเว้ย เราไม่ต้องวางระเบิดเว้ย เอ้ยเราไม่ต้องวางระเบิดเว้ย
ขนาดเตาเผามันยังพายเวทนะ เอ้ย อ๋อ ผมจะมาเอาน้ำลืม อย่าลืมซับสไครต์กันล่ะ
ไอ้แม่สองคน
เอ้ยเห็นไหม
บึกบึก
เว้ยเล่นสองกูไม่ติดหรอกเว้ยห้องกูแค่สองคน
ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ
ย้ายเอง
โอ้โห ตอนนี้น้ำ ขาดแคลนขาดขาดแคลนมาก ขอหน่อยนะเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า นายคงไม่ว่าฉันนะถ้านายมาดูคลิปนี้ สามทางนี้นะครับ
เฮ้ยมึงดูมาวะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่แม่
สองคนเลย้
โอ ย ปัญหาอีกแล้ว อืม อืม
แม่ไม่สองคน
อืม
หนึ่งแบบเมื่อกี้
ไม่เสร็จ ปุ๊บ
ไอ้ที่นี่วางระเบิด
เราทำแบบนี้นะครับ
สองคนแรกด้วย
จะสอนนะครับเคล็ดลับ ชิปแค่นี้ครับเต็ม ขอถังหนึ่ง ชิป
มึงดูไงอ่ะมึงบอกว่ามึง
ชิป ปุ๊บ ขอแค่ถังสองถังก็พอครับ
เอ้ยอ้าวมึงอยู่มึงอยู่แล้วมึงรู้ได้ไงวะ
อืมเสร็จ ขออีกครั้งนะคะ
แม่งมาแล้ววะ
ฟังนี้ ฟังนี้ เสร็จนะครับ
ไป
แล้วก็ อ้อยปักเลยครับปึ๊ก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  ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ บึ้ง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 
พี่เปอร์
นี่นะครับ อืม
นี่เดินถือระเบิดได้ไหม
ตั้งนะครับ ก็ กับผมนาย
ตายเว้ยคนนี้ตายห่าเว้ย
คุง Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ